Che si apre
โอกาสเริ่มต้นเทศกาลมหาพรตสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเตือนใจคริสตชนให้เอาชนะความชั่วร้ายด้วยความ
alla parola di Dio, ma è anche
เชื่อ
il luogo della prova
การสวดภาวนาและการกลับใจใช้โทษบาป
e della tentazione.
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่ 1 ในเทศกาลมหาพรต สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสอธิบายกับสัตบุรุษและผู้จาริกแสวงบุญที่มารวมตัวกันในลานหน้ามหาวิหารบุญเปโตรเพื่อสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวถึงการที่พระวาจาของพระเจ้าแสดงให้เราเห็นหนทางในการดำเนินชีวิตให้เกิดผลอย่างเต็มที่ในช่วง 40 วันของเทศกาลมหาพรตที่เราเพิ่งจะเริ่มต้น
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มที่เรื่องราวในพระวรสารวันนี้ของนักบุญมาระโกบทที่
Mercoledì scorso,
1 ข้อ 12 ถึง
con il rito penitenziale
15 เรื่องพระเยซูเจ้าทรงถูกทดลองในถิ่นทุรกันดารและทรงเริ่มประกาศข่าวดีพระองค์ตรัสว่า
delle ceneri, abbiamo iniziato il cammino della Quaresima.
พระวรสาร
Oggi, prima domenica di questo tempo liturgico,
วันอาทิตย์แรกในเทศกาลมหาพรตนี้ เน้นว่า
la parola di Dio
พระจิตเจ้า ทรงดลให้พระเยซู
ci indica la strada per vivere in maniera
เจ้าเสด็จ เข้าไปในถิ่นทุรกันดารพระองค์ ประทับอยู่ที่นั่น
fruttuosa i 40 giorni
40 วันและทรงถูกซาตานประจ
che conducono alla celebrazione
น ซึ่งความเป็นจริงตามธรรมชาติและ เครื่องหมายของถิ่นทุรกันดารก็คือที่ที่พระเจ้าตรัส
annuale della Pasqua.
กับจิตใจมนุษย์และมนุษย์ก็ตอบรับด้วยการสวดภาวนา
È la strada percorsa da Gesù che il Vangelo, con lo stile essenziale di Marco,
แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังเป็นสถานที่แห่งการทดลองและการประจน
riassume dicendo che egli,
อีกด้วย แล้วการ
prima di incominciare la sua predicazione,
ต่อสู้ระหว่างพระเยซูเจ้ากับปีศาจก็เริ่มต้นขึ้นซึ่งมันจะสิ้นสุดลงด้วยพระมหาทรมานและการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน
si ritirò per 40 giorni nel deserto, dove fu tentato da Satana.
ตลอดช่วงพระชนชีพของพระเยซูเจ้าได้ถูกกำหนดไว้แล้วภายใต้เครื่องหมายพระจิต
L'Evangelista
ของพระเจ้า
sottolinea che lo Spirito
ผู้ทรงกระตุ้นดลใจและทรงนำทางพระองค์
Santo sospinse Gesù nel deserto.
พระภารกิจทั้ง ปวงของพระคริสต์เป็นการต่อ
Lo Spirito Santo disceso su di lui
สู้กับความชั่วร้ายไม่ว่า จะเป็นการรักษาให้หายจากความเจ็บป่วย
subito dopo il battesimo ricevuto da Giovanni nel fiume Giordano,
การปลดปล่อยผู้ถูกปีศาจสิงให้เป็นอิสระ
lo stesso Spirito
และการให้อภัยบาป
ora lo spinge
และแม้จะดูเหมือนว่า
ad andare nel deserto
มารจะมีอำนาจเหนือกว่าเมื่อพระบุตรของ
per affrontare il tentatore,
พระเจ้าถูกปฏิเสธ ถูกจับกุมและต้องโทษถึงตาย
per lottare contro il diavolo.
แต่ในความเป็นจริงแล้วความตายคือถิ่นทุรกันดารสุดท้ายที่จะก้าวข้ามเพื่อเอาชนะซาตานและปลดปล่อยเราทุกคนให้รอดพ้นจากอำนาจของมันในที่สุด
L'intera esistenza di Gesù è posta sotto il segno dello Spirito di Dio che lo anima, lo ispira, lo guida.
และครั้นเมื่อเราได้อ่านเรื่องราวของถิ่นทุรกันดารและการประจนแล้ว
È il luogo dove Dio parla al cuore dell'uomo
ค ริสตชนจึงได้รับการเตือนใจ ว่า
e dove sgorga la risposta della preghiera,
ด้วย การเดินตามรอยพระบาทของพระเจ้าชีวิตของเราก็ เช่นกันที่
cioè il deserto della solitudine,
เป็นการต่อสู้กับจิตวิญญาณแห่งความชั่วร้าย
il cuore
ที่ซึ่งปีศาจสามารถ ประจนเราได้
staccato da altre cose,
ดังนั้นเราจึงต้องรับรู้กับการปรากฏตัวของศัตรูผู้ชาญฉลาดนี้อย่างเต็มที่
Solo in quella solitudine
มันต้องการจะลงโทษเราชั่วนิรันด
e si apre alla parola di Dio.
ร์ ต้องการให้เราล้มเหลว
Ma
และเตรียมที่จะปกป้องตัวเองไม่ให้เราไปต่อต้านและ
è anche
ต่อสู้กับมัน
il luogo della prova e della tentazione,
พระเยซูเจ้าไม่เสวนากับปีศาจอย่างแน่นอน
dove il tentatore,
แต่พระองค์จะทรงขับไล่มันไป ห รือโต้ตอบมันด้วยพระวาจา
approfittando della fragilità
ของพระเจ้าเสมอ
e dei bisogni umani,
เราเองก็ ด้วยไม่ควรจะไปเสวนากับปีศาจและตกอยู่ภายใต้การ
insinua la sua voce menzognera,
ประจนของมัน
alternativa a quella di Dio. È una voce alternativa
ขณะเดียวกันพระหรรษทาน ของพระเจ้าก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าด้วยความเชื่อการสวดภาวนาและการกลับใจใช้โทษบาปเราก็สามารถเอาชนะศัตรูได้
che ti fa vedere un'altra strada d'inganno. Il tentatore seduce.
ที่สุดพระองค์ตรัสสรุป
Questo Vangelo delle tentazioni di Gesù nel deserto
ว่า เราได้รับการเรียกร้องให้เดินตามรอยพระบาท
ci ricorda
ของพระเจ้า
che la vita del cristiano
ฟื้นฟูคำ สัญญาของเราในศีลล้าง
sulle orme del Signore
บาป
è un combattimento
ละทิ้งปีศาจและกิจการทั้ง
contro lo spirito a tutte le sue opere
สิ้นของมัน รวมถึงคำสัญญาแบบ
e a tutte le sue seduzioni.
ลมๆแล้งๆของมันทั้งหมดด้วย แล้วพระองค์จึง
Il nemico è lì, accovacciato,
ทรงกระตุ้นเตือนคริสตชนให้ร้องเรียกคำเสนอวิงวอนดุจมารดาจากพระแม่มา
State attenti, ma mai
รีพรหมจารี
dialogare con lui. Ci affidiamo alla materna intercessione della Vergine Maria.
ต่อมาหลังทรงนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าว สมเด็จพระสันตะปาปาทรงทักทายผู้จาริกแสวงบุญชาวโปแลนด์ที่มารวมตัวกันในลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร
Cari fratelli e sorelle, in
และทรงระลึกถึงสักการสถานแห่งพระเมตตาของพระเจ้าในเมืองพรอกประเทศโปแลนด์ซึ่งเมื่อ 90 ปีก่อนพระเจ้าทรงประจักษ์แก่ซิสเตอร์โฟสตินาและทรงมอบสารแห่งพระเมตตา
particolare saluto i fedeli polacchi che sono qui davanti. Si manifestò a Santa Faustina Kowalska,
ให้กับเธอด้วยความวางพระทัย
affidandole uno speciale messaggio
ซึ่งต่อมานักบุญยอห์นปอลที่สองพระ
della Divina Misericordia.
สันตะปาปาทรงช่วยนำมันมา
Mediante San Giovanni Paolo II, quel messaggio
เปิดเผยให้โลกได้รับ รู้และชื่นชม
è giunto al mondo morto e risorto che ci dona la misericordia del Padre.
แล้ว ทรงกระตุ้น คริสตชนให้เปิดจิตใจ ด้วยความเชื่อและมอบ ความวางใจ
Saluto i giovani e gli adulti del gruppo Talità Cum
ของเราไว้ในองค์พระเยซูเจ้า นอกจากนี้พระองค์ยังทรงทักทายผู้จาริกแสวงบุญจากกลุ่มตาลิตากุมเขตวัดซานจิโอวานนีเดอีฟิโอเรนตินีในกรุงโรมและทรงกระตุ้นเตือนพวกเขาให้ทำงาน
della parrocchia San Giovanni dei Fiorentini in Roma. E per favore non dimenticatevi di pregare per me.
เมตตากิจต่อ ไปด้วยความชื่นชมยินดี
Buon pranzo e arrivederci.